สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆลงไปทางใต้กันบ้างครับ ไปแถวอ่าวไทยนะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับเพื่อนๆนี่นะครับ พอดีไปได้พระแก้วมรกตนะครับของทางใต้มาครับ ที่ออกที่วัดท่าแพครับเพื่อนๆมาองค์หนึ่งครับเป็นแบบพระ แบบจิ๋วจิ๋วองค์จิ๋วจิ๋วเล็กๆน่ารักนะครับนี่นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลยว่าจะเอามาลองไลฟ์เพื่อนๆได้ลองรับชมกันดูครับ นี่นะครับท่านใดมีเหรียญพระแก้วมรกตนะครับ วัดท่าแพนะครับจัดสร้างตั้งแต่ปี 2504 มาครับก็ลองเอาขึ้นมาส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้ครับเพื่อนๆนี่นะครับ รุ่นนี้ก็จัดสร้างมาตั้งแต่ปี 2504 แล้วครับเพื่อนนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ พระแก้วนะที่เป็นรูปเหมือนปั๊มอย่างนี้นะครับเพื่อนๆจะมีด้วยกันอยู่ 2 ขนาดครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับวันนี้เอามาให้ชมเป็นแบบขนาดเล็กครับเพื่อนๆแล้วก็มีแบบขนาดใหญ่ด้วยครับนี่ครับ นี่ครับก็ขนาดเล็กนะผมวัดความกว้างนะได้กว้างนี่ประมาณ 1.1 เซนนะครับความหนาก็ประมาณ 6 มิลนะครับแล้วก็ความสูงประมาณ 2 เซนครับนี่ครับเมื่อเทียบกับเหรียญ1 บาทเนี่ยสูง 2 เซนก็ ขนาดใกล้เคียงกันเลยครับนี่ครับเพื่อนๆนี่ครับองค์นี้ได้มาพร้อมเลี่ยมเดิมเลยครับเพื่อนๆนะครับเลี่ยมเดิมเลี่ยมพลาสติกเดิมเก่าเลยครับตัวพลาสติกเนี่ยเพื่อนๆส่องดูนะครับจะเห็น ความเก่านะครับกรอบนะครับพลาสติกเก่ากรอบบางนะครับยุคแรกๆจะค่อนข้างบางนะครับเก่ากรอบบางแล้วก็ร่องรอยของเนี่ยฮะ น้ำยาประสานนะครับหมดสภาพแล้วนะครับตัวพลาสติกเริ่ม อ้านะเริ่มอ้าออกตรงรอยต่อเนี่ยอย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับเก่าครับนะครับ เห็นรอยลานใช่ไหมครับเพื่อนๆลานรอยลานตัวพลาสติกนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับที่ตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนะลานหมดเลยครับเพื่อนๆ ในตรงร่องตรงรอยประกบนี่ก็ลานครับเพื่อนๆนี่นะครับลานหมดเลยนี่ครับ เห็นเล็กๆเล็กๆเนี่ยลานนะครับสภาพ แบบ เก่าเก็บนะครับดูเหมือนใหม่นะแต่เก่าเก่าเก็บครับแบบไม่ใช้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นะครับเป็นแบบถ้าเป็นของทางวัดเนี่ยส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆก็คือจะไม่มีบล็อกตัวกลางนะตัวกลางไม่มีครับมีบล็อกตัวหน้ากับตัวหลังนะครับเพื่อให้งานง่ายขึ้นนะเพราะว่าผลิตมาค่อนข้างเยอะนะครับจาก ให้ทันกับจำนวนพระที่ปั๊มออกมาจำนวนเยอะนั่นเองครับก็เลยใช้วิธีบล็อกประกบหน้าหลังเนี่ยครับบล็อกประกบหน้าหลังนี่ครับ นี่ครับ นะครับแล้วก็การขึ้นรูปนะหูห่วงก็จะทำแบบธรรมดานะครับตรงหูนะครับเป็นแบบธรรมดา นะครับไม่ได้พิถีพิถันอะไรนะครับก็เป็น พระวัดนะครับพระของที่วัดออกนะครับก็พยายามประหยัดงบประมาณนะครับทุกงบประมาณค่าใช้จ่ายครับ นี่ครับแต่พยายามเลี่ยมออกมาเพื่อให้ ทุกคนเอาไปบูชาได้นะครับเพราะว่าเป็นพระที่ไม่มี หูในตัวนั่นเองนะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับทรงนี่ถ้าไม่สังเกตก็อาจจะเข้าใจว่าเป็นพระหล่อนะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มครับสังเกตตรงร่องรอยเนี่ยฮะการตัวตัดนะครับการปั๊มนะครับก็มีตัวตัดก็เหมือนเหรียญนะครับเหมือนเหรียญกันเลยนะครับเนี่ยร่องรอยตัวตัดก็เห็นการปิ้นนะร่องรอยตัวเหยียบเหรียญเรียบๆนะร่องรอยการปิ้นของเหรียญเนี่ยครับนี่นะครับ นี่ครับนะเนื่องจากว่าเป็นลักษณะเป็นแบบรูปเหมือนปั๊มนะครับ ก็จะต้องมีร่องความคมตึงแน่นนะของเนื้อโลหะให้เห็นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัวจริงนี่สวยงามคมชัดมากๆครับ เม็ดตา คิ้วนะครับนะตัวชฎาข้างบนนะครับ ปากจมูกคมชัดนะครับร่องรอยเนี่ยครับเส้นคงเส้นคอนะครับ แล้วก็ สร้อยคอนะครับ เครื่องทรงนะครับองค์นี้เป็นทรงฤดูร้อนครับเพื่อนๆนะครับ พระแก้วมรกตของวัดท่าแพนะครับที่เป็นรูปเหมือนปั๊มเป็นทรงพระแก้วมรกตนะครับ มี2ขนาดแล้วเครื่องทรงก็จะมี3แบบด้วยนะครับฤดูร้อนฤดูหนาวแล้วก็ฤดูฝนครับเพื่อนๆนี่นะครับ ที่เจอส่วนใหญ่จะเป็นฤดูร้อนครับเพื่อนๆนะถ้าไปเจอเป็นแบบฤดูฝนและฤดูหนาวนี่เพื่อนๆต้องรีบเก็บเลยนะครับเพราะเจอน้อยครับแล้วก็กลายเป็นบล็อกนิยมด้วยครับเพื่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนขนาดของบล็อกก็จะมีด้วยกันอยู่2แบบนะครับ คือบล็อก เป็นแบบพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็พิมพ์ใหญ่ครับนี่ครับพิมพ์เล็กก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนพิมพ์ใหญ่ก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงครับ ครับถ้าเพื่อนเพื่อนไม่เคยเห็นนะครับ ให้แยกแยะอย่างนี้ก็ได้ครับนะครับ ก็คือพิมพ์เล็กเนี่ย เม็ดบัวเนี่ยครับจะเป็นแบบเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยครับเม็ดๆกลมๆอย่างเงี้ยค่อนข้างกลมๆนะครับ แล้วก็ฐานจะสั้นๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เม็ดบัวเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนใบบัวเลยครับใบบัวจะเป็นโค้งๆแหลมๆอย่างเงี้ยครับนะครับโค้งๆแหลมๆนะครับ มี2ชั้นนะครับ ก็คือชั้นนอกครับ แล้วก็ชั้นในจะเห็นเป็นยอดแหลมๆแซมตรงกลางระหว่างชั้นนอกบัว2ชั้นครับ นั่นก็คือเป็นแบบพิมพ์ใหญ่ครับนี่ครับ นี่ครับสไตล์เหมือนเป็นพระชัยวัดเลยนะครับพิมพ์เล็กอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับเหมาะกับเด็กแล้วก็ผู้หญิงครับนะฮะ ใส่แล้วไม่ค่อยสบายใจครับนี่ครับ นี่องค์นี้เลี่ยมเดิมๆมาเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ รุ่นนี้จะมีการจัดสร้างเป็น เหรียญอาร์มด้วยนะครับเหรียญอาร์มพระแก้วมรกตนะครับ ซึ่งจะมีข้อความข้างหลัง ระบุไว้ชัดเจนนะครับ ว่าเนื่องในงานปลูกพัทธสีมานะครับ วัดท่าแพครับนะข้อความเดี๋ยวนะ ตัวข้อความจะเขียนไว้ว่า ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาวัดท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช 2504 ครับแล้วก็มีด้านหลังก็รูปยัน5นะครับ รูปยัน5นะโมพุทธายะนะครับอุณาโลม3ตัวข้างบนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นรูปของพระแก้วมรกตนะครับ ด้านหลังนี่เรียบนะครับ ไม่มีขอบด้านล่างยกขอบ2ทำเป็นขอบ2ชั้นนะฮะตรงกลางเป็นเม็ดไข่ปลาวิ่งครับทรงแบบรูปอาร์มครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆนะครับ ผมเจอรุ่นนี้ก็จะมีเจอเป็นแบบ เหรียญนะครับเหรียญพระแก้ว ทรงเป็นเสมานะครับทรงพระแก้วอย่างนี้นะครับแล้วแบบรูปเป็นแบบเสมาครับเป็นเสมาอย่างนี้ครับด้านข้างนะกับขอบนี่จะมีลายฉลุนะคือเจาะนะครับเจาะด้านข้าง เจาะบริเวณนี้ด้านให้มันกลวงนะครับด้านข้างตรงพระแก้วนะครับกับขอบตรงเสมาให้กลวงครับให้เหรียญรุ่นนั้นก็จะมีการเลี่ยม มาพร้อมเลยนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นรูปพระแก้วมรกต เหรียญแบบทรงเสมาแบบฉลุออกนะครับแบบน่าจะมีด้านหน้าด้านเดียวนะครับเพราะด้านหลังพลาสติกจะตันนะครับเป็นตันเป็นรูปของสีก็เป็นของสีพระประจำวันนะครับอย่างสี สีแดงสีเหลืองนะครับ ชมพูอย่างเงี้ยครับ สีเขียวฟ้าม่วงอะไรเงี้ยครับสีส้มอย่างเงี้ยครับเป็นของ เป็นไปตามพระประจำวันนั่นเองครับนะครับ ส่วนของวัดท่าแพนะครับ ตามประวัติเนี่ย วัดท่าแพตามประวัติก็น่าจะเป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับเพราะมีเรื่องเล่าว่าหลวงปู่ทวดนะแห่งวัดช้างให้นะครับ นะตอนที่ท่านเป็นสามเณรนะมาศึกษาเล่าเรียนที่นี่ครับเพื่อนๆ นะครับ แล้วก็ หลวงปู่ทวดชื่อ มีหลายชื่อนะครับ บางท่านก็เรียกว่าเจ้าสามีรามนะครับ หรือบางท่านก็เรียกว่าพระราชมุนีสามีรามะ คุณูปมาจารย์นะครับนี่นะครับตอนเป็นสามเณรก็มาเรียนอักษรบาลีกับพระครูกาเดิมที่เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ เมื่อเจริญวัยขึ้นก็ได้มาอุปสมบทแบบอุปสมบทกลางน้ำครับเพื่อนๆนะครับ อุปสมบทกลางน้ำ นะครับ ก็คือเรียกว่าอุทกสีมาครับ ที่วัดท่าแพนี่แหละครับเพื่อนๆนะครับ ครับ โดยมีพระมหาปิยทัสสีเถระนะครับ เป็นพระอุปัชฌาย์ครับนะฮะภายใต้การอุปถากของพระขุนลกครับ พระขุนลกครับชาวบ้านเรียกว่าตาขุนลกนะครับ ท่านเป็นชาวจีนฮกเกี้ยนนะครับ ที่เข้ามารับราชการในเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะในสมัยสมเด็จ พระเจ้าปราสาททองครับอยุธยานั่นเองครับ ก็มีท่านมีบรรดาศักดิ์เป็นพระหรือออกพระนะครับ โดยนำเรือ วิธีการอุทกสีมาครับ คืออุปสมบทกลางน้ำก็คือเป็นการนำเรือนะครับ มาสี่ลำนะครับ มาต่อกันเป็นแพนะครับ ให้เจ้าสามีรามนะครับ สามารถอุปสมบทได้โดยสะดวกครับ ครับก็ที่นี่นะครับจึงเป็นที่เรียกหาสถานที่ในการต่อมาว่าบ้านท่าแพนะครับ แล้วก็มีวัดท่าแพขึ้นมาครับ นี่นั่นเองครับ นี่นะครับ นี่ครับก็เลยชื่อว่าวัดท่าแพนะครับ นี่นะครับ ก็นอกนั้นครับปัจจุบันนะครับที่วัดท่าแพนะครับ ก็จะมีมณฑปของหลวงปู่ทวดกลางน้ำด้วยครับนะครับ เพื่อสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์นะครับ ให้แก่หลวงพ่อทวดในฐานะพระเถระรูปสำคัญองค์หนึ่งครับ ที่ผูกพันกับจังหวัดนครศรีธรรมราช มาอย่างยาวนานครับ นี่นะครับเพื่อนๆวัดท่าแพโดยประวัติคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ สำหรับเหรียญ พระแก้วมรกตนะครับ เป็นลักษณะเป็นการพิจารณาก็ต้องดูความเก่านะครับ ดูเลี่ยมนี่ก็เก่าแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเลี่ยมเก่าแต่ว่าตัวพระนี่บางทีไม่ผ่านการใช้มาอย่างเงี้ยครับ ก็จะดูเหมือนใหม่นะแต่ว่าสีก็ต้องสีทองเหลืองก็ต้องซีดๆนะครับ สีของไอตัวยานะครับมี2สีนะครับ คือยาเขียวกับยาแดงครับ ยาเขียวคือตัวองค์พระแก้วมรกตนะครับ เพราะต้องเป็นสีเขียวนะครับ ผมดูแล้วน่าจะเป็นยาเขียวแบบยาเย็นนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะ มันทึบแสงนะครับ ยาเย็นจะทึบแสงนะ ส่วนด้านล่างจะเห็นร่องรอยเป็นยาแดงครับนี่ครับยาแดงนะตามนี้ครับ ตามที่พื้นด้านล่างนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เจอนะครับ บางองค์ถ้าติดชัดนี่จะเห็นยาแดงอยู่ตรงกลางบริเวณนี้ตรงเครื่องทรงด้วยครับนี่ครับ ยาแดงน่าจะเป็นยาร้อนครับเพราะดูใสๆครับนี่นะครับ นี่ครับ เนื้อทองเหลืองของพระนะครับก็กลายเป็นเครื่องทรงไปแทนครับเพื่อนๆนี่ครับ นะครับกลายเป็นเครื่องทรงไปแทนครับ นี่ครับ ลักษณะ ปั๊มพรมชัดลึกนะครับเป็นแบบพระปั๊มนะครับเพื่อนๆ ปั๊มมีความหนาพอสมควรนะครับเนี่ยร่องรอยความหนานะครับจะเป็น พระขนาดเล็กครับผมเล็กแต่เล็กจิ๋วแต่แจ๋วครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าในงานอุปสมงานปลูกพัทธสีมานะครับวัดท่าแพครั้งนั้นนะครับว่ากันว่าพิธีปลูกเสกนี่ค่อนข้างใหญ่เลยครับเพื่อนๆนะครับมีเกจิสายปักใต้มาร่วมกันครบครันเลยครับเพื่อนๆนะครับโดยกล่าวกันว่าก็มีนะวันนั้นนะ ในยามนั้นก็มี พ่อท่านคล้ายนะครับวัดสวนขันนะมาเป็นประธาน จุดเทียนชัยครับพ่อท่านคล้ายก็ถือว่าเป็นเกจิชื่อดังของปากใต้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็มีเกจิอาจารย์ภาคใต้มากมายร่วมปลุกพิธีปลุกเสกครับอย่างเช่นว่าเจ้าภาพก็คือพระครูสุรัตน์วิหารการนะครับหรือพ่อท่านเผียนวัดท่าแพนะครับเจ้าอาวาสวัดท่าแพนะครับ แล้วก็มีเชิญเกจิมาร่วมปลุกเสกอีกเยอะแยะมากมายครับอย่างเช่นว่าพ่อท่านน่วมวัดหลวงครูนะครับพ่อท่านกล่ำวัดศาลาบางปูครับพ่อท่านแดงวัดโทพ่อท่านแดงวัดภูเขาหลักนะครับพ่อชื่อแดงเหมือนกันนะครับพ่อท่านคิงวัดถลุงทองก็มาครับเพื่อนๆเนี่ยครับอาจารย์หนูจันทร์วัดพัทธเสมาครับพ่อท่านบุญรอดวัดประดู่พัฒนารามครับพ่อท่านผอมวัด ย่าป้องครับนะครับแล้วก็พ่อท่านผอมอีกท่านนึงคือวัดดอนไคลครับก็มาครับพ่อท่านกลายวัดเขาบุกขุนพนมครับแล้วก็มีพ่อท่านเขียววัดหลงบนครับเพื่อนๆนะแล้วก็มี ฝ่ายคฤหัสถ์นะครับก็มีขุนพันธ์นะครับทลักษณ์ราชเดชครับ นี่เขาข้อเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอาจารย์นำแก้วจันทร์ครับอาจารย์ชุมชัยคีรีครับ แล้วก็มีพ่อท่านคงวัดบ้านสวนเป็นเจ้าพิธีในทางฆราวาสครับ นี่ครับก็พุทธคุณนะ เด่นไปทางแคล้วคลาดคงกระพันเลยครับเพื่อนๆเมตตามหานิยม ถือว่าเป็นพระจิ๋วแต่แจ๋วครับเพื่อนๆองค์นี้ครับนี่ครับ ท่านใดมีนะครับก็ลองมาเปรียบเทียบกับผมดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับเพื่อนๆนะเล็กน่ารักเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ เล็กน่ารักเลยครับ องค์นี้เลี่ยมเดิมมาเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ พลาสติกหมดสภาพเลยครับกรอบนะครับ แตกเป็นรอยเล็กๆๆเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นแบบตันนะครับไม่มีเกาะไม่มีเจาะกุดกิ่งนะครับเพื่อนๆนะครับไม่มีกิ่งนะครับ วันนี้ก็เลยได้มาองค์นึงครับเพื่อนๆก็เลยมาไลฟ์เพื่อนๆได้ลองรับชมกันครับนี่ครับพระแก้วมรกตนะครับวัดท่าแพปี 2504 ครับเพื่อนๆโอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ